สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยที่ 7 นะคะ การใช้งาน PHP ร่วมกับฟอร์มค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือ การสร้างส่วนรับข้อมูลแบบ File Field ค่ะ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่แอปโปรแกรม Notepad บวกบวกนะคะ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมนะคะ ก็คลิกที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่าสร้างใหม่ค่ะ ระหว่างที่พิมพ์นะคะ ก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะ doctype html นะคะ ใช้คำ doctype เนี่ยใช้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ HTML ใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่า File Field เนี่ยคืออะไรนะคะ File Field ก็คือส่วนรับข้อมูลที่ใช้ในการเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดไฟล์จากเครื่องไปยังเว็บค่ะ โดยมีรูปแบบการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่า รูปแบบการใช้งานของ File Field เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะของตัวโค้ด ระหว่างนี้เราก็เขียนโค้ดไปก่อนค่ะ Title นะคะ เราจะเอาส่วนหัวของข้างบนที่เวลาเราแบบให้มันขึ้นอะขึ้นว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย แต่ในกรณีของเรานะคะ เราจะใช้คำว่าการใช้ PHP ร่วมกันกับฟอร์มค่ะ ก็เอาตามชื่อของหน่วยที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ พอเรามีแบบ title เปิดแล้วเราก็ต้องมี title ปิดนะคะ ก็คือเป็นตัวสามเหลี่ยมแนวนอนนะคะ แล้วก็ title ปิดค่ะ ต่อมาก็ปิด head นะคะ แล้วก็ใส่คำว่า body ค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ แล้วก็ form อันนี้เราก็จะใส่เป็น h4 นะคะ ตรง h4 ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดข้อความในข้อความที่จะแสดงได้เลยนะคะ แต่ในกรณีของเราอีก เราก็จะแสดงเป็นกรุณาเลือกไฟล์ของคุณค่ะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะออกแบบเลยนะคะ แล้วก็เราจะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ก็เติม br เข้าไปค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนของรูปแบบการใช้งาน File Field นะคะ ก็คือ input ค่ะ input type นะคะ แล้วก็ไฟล์ อันนี้ก็คือตามเลยนะคะ อันนี้เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็ name ค่ะ อันเนี้ย name เท่ากับเนี่ย ชื่อของไฟล์นะคะ ก็คือชื่อของโฟลเดอร์ชื่อของไฟล์รูปเราอะค่ะ เรามีเป็น img นะคะ เรายกตัวอย่างเป็น img ชื่อของไฟล์นะคะ ก็เป็น img ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมปิด select นะคะ ปิดฟอร์มค่ะ บรรทัดต่อมาก็คือเป็นการปิดฟอร์มนะคะ เมื่อกี้ก็เรากำลังสับสนนะคะว่า select มาจากไหนทำไมถึงปิดนะคะ อันนี้ก็คือเข้าใจแล้วค่ะ ก็คือปิดไปด้วยนะคะ แล้วก็ปิด body ปิด HTML เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลังจากนั้นพิมพ์โค้ดเสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ค่ะ เลือกบันทึกเป็นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงสกุลไฟล์อะค่ะ ให้เป็น PHP อันนี้เราจะตั้งชื่อว่าอันนี้ก็ workshop file นะคะ แต่เราจะเพิ่มตัว W ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าในกรณีของเราเราเคยทำมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็กด save ค่ะ เราจะเข้าไปดูงานก็เข้าไปที่ My Computer ของเรานะคะ หรือว่าตัวสีเหลืองๆตรงนี้ที่เป็นแฟ้ม แล้วก็จริงๆจะเปิดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่ Drive C แล้วก็ App Server www นะคะ ก็คือเว็บ แล้วก็โปรแกรมเว็บ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราตั้งคำว่า workshop ไฟล์ก็ more app ค่ะ เราเลือกว่า Firefox นะคะ แล้วก็กดโอเคไปค่ะ เราจะเปิดดูงานด้วย Firefox นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่เราทำเสร็จก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ เราก็สามารถที่จะเอารูปมาใส่ได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น capture png ตามด้วยชื่อไฟล์ของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ